สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวชมดอกแล้วครับผม วันหยุด ตรุษจีนครับวันสุดท้ายละวันที่ วันที่สิบหกครับผม นี่วันนี้มาเจอ นี่สวน ลูกท้อครับผม นี่นี่ดูดอกท้อครับ นี่ดอกท้อครับสวยครับดอกท้อเลยสวยมากเลย นี่ฟาร์มดอกท้อนี่เริ่มเป็นลูกแล้วครับผม นี่ลูกเริ่มเป็นลูกแล้วดอกลูกท้อ นี่ดอกท้อฟาร์มนี่สวยครับ นี่เขาเป็นมุงหลังคาอย่างดีเลย ผมนี่ สวยสวยสวยอันนี้ลูกท้อลูกโตหน่อยดูลูกนี้ลูกโตหน่อย นี่ลูกลูกท้อลูกนี้โตหน่อยละนี่ลูกท้อ นี่โตหน่อย โอ้สวยครับดอกท้อสวย เหมือนกับซากุระแต่มันใหญ่กว่าซากุระประมาณสองเท่าครับผม ดอกมันจะบานใหญ่กว่าซากุระครับผม ข้างในเต็มไปหมดเลย ดอกท้อ โอ้โห สวยสวยสวย เราจะไปดูแบบซากุระของเมื่อกี้เจอ ข้างในเยอะครับเดี๋ยวไปดูกันข้างในแป๊บนึง ครับผม
这一颗好漂亮哦！
นี่มาเจอ ซากุระครับผมสีชมพูเนี่ยโหสวย สวยเหมือนกันพันธุ์นี้ไม่เหมือนกับพันธุ์ที่อาริซันคนละอย่างกันครับผม
你要照到我。
นี่นี่ซากุระ สีชมพูเนาะ โอ้ สวยสวยสวย นี่อากาศดีครับครึ้มๆนิดหน่อย ข้างๆนี่ครับผมข้างๆเขาก็ปลูกกันนั่น ผีผีผาครับผม ผีผานี่ก็เป็นพวกผลไม้ชนิดหนึ่งครับผมนี่ ลูกมันจะเหลืองๆ小金车子เห็นไหมลูกอันนี้มันนี้ไม่ได้ห่อ มันเป็นพวงแบบนี้ครับผมแต่ถ้าสุกมาเป็นเหลืองๆสีส้มๆเออสีส้มๆไม่สีเหลืองสีส้มครับผม นี่เมืองไทยเรารู้สึกจะ มีเปล่าไม่รู้ครับถ้ามีก็มีภาคภาคเหนือเพราะพืชชนิดนี้ชอบชอบอากาศเย็นๆครับผม นี่ก็จะห่อหมดเลย ลูกจะสีส้มๆครับผม อืม ลูกแก่ๆถ้าแก่จัดๆเนี่ยเขาจะไปทำเป็นในนี้เครื่องดื่มครับผมแก้ไอ ในน้ำเชื่อมทำเป็นน้ำเชื่อมแก้ไอ อืมทำเป็นน้ำเชื่อมแก้ไอ โอ้แถวนี้ปลูกเยอะครับนี่เห็นไหมฮะโอ้ต้นนี้ลูกเต็มลูกดกเต็มไปหมดเลยเนี่ยเขาจะเป็นพวงแบบนี้ลูกจะออกเป็นลักษณะนี้นี่คือพวงนี้คุณจะไม่เอาแล้วมั้งครับ อืมเดี๋ยวถ้าสุกแล้วผมจะมาถ่ายรีวิวอีกทีหนึ่งครับผม นี่นี่เมเมมาด้วยเมเมจอมซน เมเมจอมซนก็มาด้วยเห็นไหม โอ้ต้นนี้สวยครับผม โอเคนะครับเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีซากุระ นี่แล้วดอกสีสีชมพูนี่ดอกใหญ่เดี๋ยวผมไม่เห็นละ เออเดี๋ยวผมไปถ่ายแป๊บนึงข้างในเอ้ยดอกเอื้อง มีฟาร์มดอกเอื้องด้วย ข้างในฟาร์มดอกเอื้องครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว เรารถไปก่อน โอเคนะครับผมนี่นี่นี่ โอ้นี่เป็นดอกอะไรกันแน่ครับผมไม่แน่ใจ นี่ เนี่ยสวย หรือว่าดอกดอกอันนี้ดอก ท้อหรือเปล่า นี่ฮะดอกใหญ่ยัง โอ้ใหญ่มากเลย โอ้สวยสวยสวย ฝั่งนี้เขาก็ปลูก เป็นอ๋อดอกเอื้องครับผม ดอกเอื้องดอกเอื้อง เป็นดอกเอื้อง อ่าดอกเอื้อง โอเคนะครับอืมเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่สวยงามถ่ายต่อครับผม ครับผมเจอแล้วครับลูกผีผาที่ว่าเมื่อกี้ นี่ไงลูกเป็นแบบนี้ครับผม สีส้มๆพวงอันนี้เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ห่อแล้วผมนี่เป็นลูกแบบนี้ครับผม อ๋อเจอแล้วครับ อีกสักสองสามที่ก็จะนี่เก็บได้แล้วครับผมนี่ที่สุดก็เก็บได้เลยครับผม เห็นไหมครับลูกผีผาครับผม ครับผมนี่มาอีกจุดหนึ่งครับโอ้โหซากุระต้นนี้ต้นใหญ่สูงสวยมาก อืม เขาปลูกไว้ในบ้านครับผมโน่นโน่นอีกต้นหนึ่ง บ้านบ้านสวยบ้านก็สวยดอกไม้ก็สวย <laughs> นี่ครับผม ใช้ได้แล้วต้นมันเริ่มเลย สวยครับ โอ้โหสุดยอดเลย อืม แล้วข้างหน้าเขาปลูกผักเนี่ย น้ำก็ไหลสบายน้ำไหล น้ำไหล ตลอดปี โอ้ข้างหน้าก็ปลูกผักน้ำดีครับผม น้ำดีทำให้เราปลูกผักได้สบาย อ๋อนี่ครับบ้าน อยู่อย่างนี้ก็สุขสบายครับอยู่ร้อยปีก็ไม่มีปัญหา <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูที่ เยอะๆครับผมซากุระเยอะๆครับผม นี่มาถึงแล้วครับนี่แหล่งที่ผู้คน มากันเต็มตรงนี้แหละครับผมโอ้ยเยอะ นี่ถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลย สวยสวยสวย นี่เห็นไหมฮะเป็นสวนสาธารณะส่วนบุคคลครับผม แต่เขาก็ให้ เนี่ยสวนเล็กๆโอ้โหทำอย่างนี้สวยครับผม สวนเล็กๆปลูกผักปลูกอะไรสวยสวนส่วนตัว นี่ฝั่งนี้ก็มีอู้ซากุระ อ๋อ ซากุระโอ้โหสุดยอด ดอกทั้งนั้นไม่มีใบไม้เลย ดอกอย่างเดียวเลย โอ้โหแจ่มแจ่มแจ่ม สีชมพูอ่ะ สวยมาก โอ้โห ต้องอย่างนี้ครับผม อย่างอากาศดีก็ฝนไม่ตกถ้าฝนตกในดอกก็จะร่วงดอกก็จะเน่าครับผมนี่ดอกฝนไม่ตก โอ้โหแจ่มมากเลย นี่กลายเป็นที่ท่องเที่ยวในในตัวอะไรครับผมหมู่บ้านนี้หมู่บ้านชินเซอร์ครับผม นี่คนก็สวยดอกไม้ก็สวย โอ้โหแจ่มครับ โอ้สุดยอดดู คนเต็มไปหมดเลย แจ่มแจ่มแจ่ม ฝั่งนี้ก็ดอก ฝั่งนี้ก็ดอกที่เมื่อกี้ครับดอกท้อ ดอกท้อเมื่อกี้ดอกท้อ ไปปลูกใน ใน อะไรนะ มุ้งครับปลูกในมุ้งนะ เวลามีลูกมาก็ปลูกในมุ้งไม่ให้อะไรมากัด โอ้เที่ยวเลี่ยงเหรอ โอเคนะครับเดี๋ยวมีอะไรจะถ่ายครั้งครับผม ถ่ายใกล้ๆ อ๋อ โอ้โห สวยมากครับ เยอะถือว่าเยอะมากครับผม ใกล้ๆนะครับ โอ้โหสุดยอด ดอกล้วนๆครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ ริมทางก็มีเยอะครับผมจะถ่ายไปเรื่อยครับผม ครับมาข้างในนี่ก็โอ้โหนี่ เรื่องเล็กเด็กแดงเนี่ยเต็มไปหมดสวยมากเลย นี่นี่จะอยู่ใต้ต้นครับผมเนี่ยก็ต้องผ่านใต้ต้นไป ว้า เมย์เมย์ยิ้มเนี่ยยิ้มตลอดทางแน่นอนเลยดูดิ ลิ้นห้อยเลยหิวน้ำเลยมั้ง นี่โหนี่มุดอยู่ใต้ต้นซากุระ นี่บรรยากาศใต้ต้นซากุระก็เป็นอย่างนี้ครับผม ว้าวไม่เมย์喜欢吗？
啊
哎，妹喜欢吗？
啊，OK，
ว้าว
看好好。
小心你们看别的狗。嗯。อ๋อสวยครับ
我刚刚那里有垂下来。
โอ้บรรยากาศสุดยอด โอเคนะครับคลิปนี้ก็พามาชมซากุระเต็มรูปแบบ这里最多了吧？还有还有还有阳明山
色哦，
啊，新社这这里最多了。
是啊，应该是说开的比较漂亮的地方，并不是多，
อ๋อคงนี้คงจะคือว่าออกดอกออกดอกคือแบบจะ
开的比较漂亮。
จะอะไรว่าเรียกว่าอะไรนะ
今年今年开的比较漂亮。
จะออกดอกให้มันชิดกันมากครับออกดอกกับ คือว่ามันจะเต็มนะครับผมมันไม่มีใบมีอะไรมาปนครับผม ชื่อนี้ยังมีแบบต้นสองต้นแต่นี่มันมีหลายต้นแล้วก็มัน มันในชัดเจนมากครับผม สีสันชัดเจน โอ้คนเยอะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเมย์บ๊ายบายกัน เมย์บ๊ายบายเมย์เมย์ เมย์บ๊ายบาย พี่เมย์บ๊ายบาย บ๊ายบาย